สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 9 ลบ 3 บวก 1 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 2 ลบ 2 บวก 9 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 9 ลบ 3 บวก 2 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 3 ลบ 3 บวก 9 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 9 ลบ 3 บวก 1 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 9 ลบ 4 บวก 1 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 90 ลบ 40 บวก 10 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 20 ลบ 20 บวก 90 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 50 ลบ 50 บวก 90 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 90 ลบ 50 ลบ 30 เขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 7 ข้อที่ 2 ตอบ 9 ข้อที่ 3 ตอบ 8 ข้อที่ 4 ตอบ 9 ข้อที่ 5 ตอบ 7 ข้อที่ 6 ตอบ 6 ข้อที่ 7 ตอบ 60 ข้อที่ 8 ตอบ 90 ข้อที่ 9 ตอบ 90 ข้อที่ 10 ตอบ 10 เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด 10 ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ